สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีทำ นะข้อสอบนะพร้อมทั้งวิธีปรับปรุงคุณภาพข้อสอบ กับข้อสอบที่มีลักษณะของคำว่า เซตคำตอบเป็นสับเซตของตัวเลือกใด ตัวอย่างคำถามแรกมาจากข้อสอบคณิตศาสตร์กนะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะมีคำถามว่าเซตคำตอบของอสมการ สาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ absolute x บวกหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ด เป็นสับเซตของตัวเลือกใดคำว่าเป็นสับเซตของตัวเลือกใดนั้นนะนะ ต้องเอาตัวเลขที่สอดคล้องของโจทย์มาตรวจสอบกับตัวเลือกต่างจากคำว่าเซตคำตอบคือตัวเลือกใดเราจะสามารถนำสมาชิกในตัวเลือกไปแทนค่าในโจทย์ได้นะสังเกตดูนะตอนนี้กระดาษสีเหลืองอีกแล้วนะก็แปลว่า เรามีวิธีนำเอกสารเก่านะมาจัดทำเป็นต้นฉบับอันใหม่นะประกอบเอกสารคลิป นะประกอบเอกสารบรรยายนะก็สนใจก็ไปดูวิธีทำจากคลิป ที่ผ่านในโจทย์ข้อนี้นะ ให้สังเกตดูว่าพอ x เป็นสาม นะสมการนี้เป็นจริง ก็แปลว่า สาม ต้องอยู่ในเซตคำตอบของอสมการนะต้องมีเลขสามอยู่ แต่ตรวจสอบแล้วนะตัวเลือกที่สี่ สังเกตเงื่อนไขนี้เนี่ยสามไม่อยู่ พอสามไม่อยู่ก็ตัดตัวเลือกสี่ทิ้งไป ต่อไปเนี่ยลองแทนค่าในโจทย์อีกครั้งหนึ่ง x เป็นสี่เพราะว่าเงื่อนไขนี้จริงอีกละ แต่ตัวเลือกหนึ่ง ไม่มีเลขสี่ก็ตัดตัวเลือกหนึ่งทิ้งอีกต่อไป แทนค่า x เท่ากับลบห้าเงื่อนไขนี้จริง นะก็แปลว่าลบห้าต้องอยู่ในเซตคำตอบอสมการของโจทย์นะแต่ลบห้าไม่อยู่ในตัวเลือกสามตัดตัวเลือกละนะก็จะมีคำถามว่าแล้วจะเลือกยังไงดีนะ คำแนะนำก็คือเลือกตัวเลขที่จำแนกตัวเลือกได้ อย่างเช่นจุดปลายช่วงของแต่ละตัวเลือกเพราะในที่นี้เนี่ย เทคนิควิธีในการทำโจทย์นะลักษณะคำถามเซตคำตอบ เป็นสับเซตของตัวเลือกใด ใช้การแทนค่าแล้วพิจารณาทีละตัวเลือกคำถามนี้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คำแนะนำท้ายคลิปนะเดี๋ยวไปดูว่า อยากให้ไปดูอะไรเพิ่มเติมข้อสอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า R เซตจำนวนจริง A เป็นเซตคำตอบของอสมการ A เป็นสับเซตของเซตในข้อใดก็ เซตคำตอบเป็นสับเซตของตัวเลือกใด ตรวจสอบนะก็เลือกตัวเลขที่คิดเลขง่ายหรือ จำแนกตัวเลือกได้ แทนค่า x เป็นหนึ่ง รูทสาม รูทสอง หนึ่ง รูทสามนะ จะสอบเนี่ยนะ ตัวเลขพวกพื้นฐานพวกนี้นะ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง รูทสาม รูทสอง หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็แปลว่าเงื่อนไขนี้จริง นะเงื่อนไขนี้จริงละ หนึ่ง อยู่ใน A นะตอนนี้เราได้ละหนึ่งอยู่ใน A ตัวเลือกพวกนี้นะมาดูว่า ใครอยู่ใครไม่อยู่กันหนึ่งไม่อยู่ในตัวเลือกหนึ่ง ก็ดูจากการแทนค่าหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งมันไม่จริง หนึ่งไม่อยู่ในตัวเลือกสองเหตุผลเดียวกัน หนึ่งน้อยกว่าหนึ่งมันไม่จริงหนึ่งไม่อยู่ในตัวเลือกสี่เพราะแทนค่าแล้วหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งมันไม่จริงตัดทิ้งละนะต่อไปมาดูว่าเนี่ย จากโจทย์นะสังเกตดูว่า มันเป็นตัวเลขที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายรูท x เกินสามก็ไม่ได้เดี๋ยวตัวนี้มันติดลบรูทติดลบหาค่าไม่ได้ x น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า หรือน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองก็ไม่ได้เดี๋ยวตัวนี้มัน ข้างในรูทมันจะติดลบก็เลือกตัวเลขเนี่ยที่จำแนกตัวเลือกได้โดยใช้เหตุผลเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งก็คือ เกินสามไม่ได้น้อยกว่าจุดห้าก็ไม่ได้เลือกตัวเลขที่จำแนกตัวเลือกได้ สองจุดห้า เลือก x เป็น สองจุดห้า พอแทนค่าไปแล้วนะพบว่าสองส่วนห้าบวกสองมีค่าประมาณ สองจุดหนึ่ง สามลบ x จัดรูปเสร็จแล้วมีค่าประมาณจุดเจ็ด สอง x ลบหนึ่งลงตัวพอดี ก็แปลว่าเงื่อนไข สองจุดหนึ่งสองหนึ่ง มันน้อยกว่า สองจุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ก็แปลว่าห้าส่วนสองเป็นสมาชิกของ A ห้าส่วนสองเป็นสมาชิกของ A แล้ว แต่ห้าส่วนสองไม่อยู่ในตัวเลือกห้าตัดตัวเลือกห้าทิ้งตอบตัวเลือกสามนะคำแนะนำในการปรับปรุงคุณภาพข้อสอบนะไม่ถึงขั้นกับเปลี่ยนโจทย์หรอกคำถามเดิมนั่นแหละนะ A ตัวเดิมนี่แหละนะ แต่อาจจะถามเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ไม่ว่า A จะเป็นช่วงเปิดหรือช่วงปิดถามความยาวช่วงก็ได้จะได้ตัดตัวเลือกไม่ได้ใน A มันคงมีจำนวนเต็มอยู่บ้างแหละผลบวกจำนวนเต็มที่เป็นสมาชิกของ A อันนี้ก็เป็นคำแนะนำในการปรับปรุงคุณภาพข้อสอบคำแนะนำนะ เอกสารชุดนี้เนี่ยนะ ทำโดยใช้ Jamboard วาดรูปประกอบก็ใช้โปรแกรม Paint ตัดต่อนะมีกระดาษสีเหลืองนะ Copy มาเติมขอบให้สวยงามก็ตัดต่อบนโปรแกรม Paint นะ ก็ไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังได้นะ คำแนะนำในการใช้โปรแกรม Paint คลิปที่คำแนะนำในการใช้โปรแกรม Jamboard คลิปที่สี่นะ แล้วก็ นะมีคลิปเกือบ นะยี่สิบกว่าคลิปแล้วที่มีประโยชน์ทางคณิตศาสตร์ก็ไปดูเพิ่มเติมจาก ช่องอาจารย์ดำรง พบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ